สวัสดีครับ อินเตอร์เซอร์วิสแอร์สุราษฎร์นะครับ วันนี้มา แนะนำนะครับ เสื้อผ้า ฝาหน้าฮิตาชิ นะครับตัวนี้มันเป็นธรรมดาไม่ใช่อินเวอร์เตอร์นะครับ BDW 85T SP นะครับ สนใจซ่อมเครื่องผ้าตู้เย็น ตู้แช่แอร์ สำหรับในเมืองสุราษฎร์ธานีติดต่อเบอร์นี้ครับ 0815366603 นะครับ สำหรับการอินเตอร์เซอร์วิสเบอร์นี้นะครับ มาตัวนี้เครื่องซักผ้าฮิตาชิฝาหน้า ครับมีอาการของมอเตอร์นะครับ เดี๋ยวขออนุญาต ลองนะครับ น้องเสียบปลั๊กเลย เสียบปลั๊กกด power เดี๋ยว นะครับ มีอาการ มีปัญหาอยู่ครับ ของ error code นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวปิดก่อนนะครับ เห็นนะฟ้อง F25 นะครับ ฟ้อง F25 นะครับ ฟ้อง F25 นะครับ ฟ้อง F25 นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็เพื่อนๆงานช่างหรือว่าคนที่มือสมัครเล่นนะครับ ก็ดู ไว้ครับนี่นะวิธีการเปลี่ยนนะครับไม่มีอะไรมากมาย ถอดฝาหลังน็อต รอบนี้นะครับ นี่ผมถอดออกแล้ว แล้วก็ ถอดปลั๊กนะครับถอดปลั๊ก F25 ก็คือมอเตอร์เสีย นะครับโอเคให้น้องถอดปลั๊กเลย ถอดปลั๊กเลยโอเค แล้วก็ ถอดสายพานก่อน น้องถอดเลย F25 ถอดสายพานก่อนนะครับ ดึงออกข้างโอเค ถอดสายพานแล้วก็ถอดน็อตสองตัวนี้นะครับ หนึ่งสองนะครับ แล้วก็ดึงออกมาได้เลยครับ โอเค ปืดนะครับปืด วันนี้เจอกับน้องซันน้องซันนะครับ น้องซันเก็บใส่ถุงด้วย เก็บใส่ถุงด้วยแล้วก็ดึงเข้าหาตัวดึงออกมานะครับออกมาแล้วนะครับออกมาแล้วครับโอเค ก็มียางรองอยู่6ชิ้นนะครับมี ยางรองมีชิ้นด้านหน้านะครับ2ชิ้นนะครับถอดออก ไว้ในถุง เก็บไว้ในถุงนะครับแล้วก็ยางรองด้านหลัง อีก4ตัว นะครับถอดออกเลย โอเค นะครับยาง6ตัวนะครับ เวลาเปลี่ยนนะครับ ยางอย่าให้หายนะครับ หายแล้วเป็นเรื่องนะครับเปลี่ยนหรือซ่อมนะครับเดี๋ยวลองเอาตัวเดี๋ยวยกขึ้นซ่อมนะลองดูนะครับ มอเตอร์สำหรับมอเตอร์ฮิตาชิลูกนี้นะครับ โมเดลนี้นะครับ 1WAZ 03881A นะครับ กินไฟ220 โวลต์240นะครับ แสดงว่ามอเตอร์ตรงนี้มันเป็นมอเตอร์ธรรมดานะครับ เขาเรียกว่าเป็นรุ่นเล็กนะครับ รุ่นเล็กของฮิตาชินะครับ อุปกรณ์ที่พ่วงมาก็มี ชุดวัดรอบนะครับตัวนี้นะครับ ตัว ต้องจะมาถ่ายดิ มีชุดวัดรอบมอเตอร์นะครับ ตัวนี้นะครับ ชุดนี้แจ็คเล็กนะครับ ก็ เอาไข่ควงมาที่ไหนได้ ครับเดี๋ยวถอด ตัวนี้ออกก่อนชุด จับรอบมอเตอร์นะครับแล้วก็ถ่านนะครับ เดี๋ยวจะดูด้านในนะครับ ดูสภาพว่าถ่านโอเคไหม ก็มีวัดรอบชุดวัดรอบแกะออกก่อนนะครับ แกะวัดรอบน็อตก็คาไว้ที่เดิม วัดรอบนะครับวัดรอบมอเตอร์ ตัวนี้ครับ ตัวหมุน ประมาณนี้นะครับ วัดรอบมอเตอร์ ตัวนี้เป็นแม่เหล็กนะครับ แม่เหล็กแรงดูดเบานะครับ ไม่ได้เยอะ เป็นแม่เหล็กนะครับ เดี๋ยวขันไว้ก่อนหาย เดี๋ยวน็อตหายนะครับ ก็เช็คสภาพก็ ดูนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง ฟ้อง error code นะครับ แล้วก็ถอด ตัวนี้เป็น ถ่าน2ชิ้นนะครับ เป็นถ่านนะครับ ก็ดึงแจ็คออกก่อน ดึงแจ็คออกก่อนแล้วก็ ถอดมอเตอร์ออกมานะครับ ให้ถอด ถ่านนะครับถ่าน แปรงถ่านนะครับแปรงถ่าน น็อต4ตัว ดึงออกมานะครับ ดูสภาพแปรงถ่านนะครับ1ชิ้น2ชิ้นนะครับ แปรงถ่านก็ สภาพยังโอเคอยู่นะครับ ประมาณนี้ ก็ถือว่ายังโอเคอยู่ เหลือเยอะครับ เหลือเยอะมากนะครับ เหลือเยอะเหลือเยอะก็แสดงว่ายังไม่หมดนะครับแปรงถ่านนะครับ ตัวนี้เซนเซอร์มันจะส่งความถี่นะครับ ตัวจับเซนเซอร์เราต้อง จ่ายไฟเลี้ยงนะครับเข้า นะครับจ่ายไฟเลี้ยงเข้าแล้วก็มันจะมีความถี่ ออกไปนะครับเดี๋ยวผมค่อยแนะนำเวลาตรวจเช็คนะครับ มีสีดำนะครับสีดำก็คือเป็น ground หรือว่าเป็นขั้วลบนะครับเป็นไฟ DC นะครับขั้วบวก เป็นแดงแล้วก็สีขาวก็คือสัญญาณที่ออกไป จับนะครับเราหมุน มันจะส่งความถี่ไปให้ ชุดบอร์ด control MCU ทำงานอีกทีนะครับอีกรอบ เดี๋ยวค่อยรอบหน้านะครับ เดี๋ยวแกะดูสภาพมอเตอร์ด้านในนะครับแล้วก็ก่อนแกะ ก็อย่าลืมนะครับ mark ไว้ก่อนนะครับ mark เหมือนแบบนี้ครับ mark ไว้นะครับ mark ไว้ แล้วก็เบอร์อะไรนะเบอร์7โอเค แล้วก็บล็อกเบอร์7จัดไป นะครับ เดี๋ยวดูสภาพของลูกปืนอะไรด้วยนะครับ วันนี้ไม่รู้ว่าซ่อมได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ ต้องเช็ค ตัวที่เราต้องตรวจเช็คนะครับก็คือมอเตอร์นะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์จับนะครับ ฮิตาชินะครับตอนนี้ไม่ใช่ตระกูลอิตาลีนะครับฮิตาชิ ฮิตาชิ ฮิตาชิ ระวังน็อตหายนะครับ แล้วก็อย่าลืมค้อนนะครับ ค้อนถอด ประมาณนี้นะครับแล้วก็ถอดนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นขดลวดนะผมดูนะมีร่องรอยของน้ำเข้าเห็นไหม ส่วนนี้นะครับ เหมือนมีน้ำเข้านะครับดูสนิมนะ น่าจะมีน้ำหยดเหมือนน้ำแฟบครับ เคาะ เคาะนะครับอย่าใช้เหล็กนะครับ มีปัญหาครับ สภาพดำมืดเลย เดี๋ยวทางผมต้องทำการล้างแล้วก็เช็คอุปกรณ์นะครับ ว่าใช้งานได้หรือเปล่า ลูกปืน วันนี้อย่าลืมนะครับ สปริงนะครับ2ตัว กันอยู่ส่วนนี้นะครับ อยู่ส่วนนี้ ตัวดูตรงสูง แล้วก็ลูกปืนถ้าเกิดมีการซ่อมก็ต้องเปลี่ยนใหม่เลยนะครับ เปลี่ยนใหม่เลย เดี๋ยวต้องน่าจะ สภาพมอเตอร์น่าจะยังโออยู่นะครับ เดี๋ยวน่าจะต้องเปลี่ยน ตัวนี้ครับตัวจับเดี๋ยวต้องเช็คนะครับ ตรวจเช็คแล้ววัดความถี่นะครับตัวนี้ ว่าเสียไหมนะครับความถี่ออกไหมนะครับ แต่สภาพมอเตอร์ผมดูแล้วมันไม่มีรอยไหม้นะ ไม่มีรอยไหม้ สภาพสเตเตอร์ก็โอเคนะครับ ลูกปืนก็ไม่ดังครับไม่ดัง ไม่มีรอยครับ ดูสภาพมอเตอร์ก่อน มอเตอร์เดี๋ยว ก็ไม่มีรอยไหม้นะครับไม่มีรอยเลยครับ แต่มีฝุ่นนะเดี๋ยวต้องล้างทำความสะอาดแล้วก็ตรวจ เช็คอีกทีครับ ว่า บริเวณไหนมีปัญหา นะครับแล้ววัดอุปกรณ์นะครับ ไม่มีรอย ไม่เห็นรอยครับ ไม่มีรอยไหม้ นะครับเดี๋ยวสั่ง ตัวนี้มาก่อนนะครับถ้าเกิดสมมติว่าเรา ตรวจเช็คแล้ว มีปัญหาก็คือตัวนี้ครับตัวนี้ก็ เสียบ่อยนะครับ วัดรอบนะครับเดี๋ยว หาวิธีเดี๋ยวไฟจ่ายนะครับ ไฟจ่ายแล้วก็ จับ ความถี่ที่ออกมานะครับ แล้วก็ส่วนนี้ เช็ค โอเคครับ มอเตอร์ ดำครับแน่นอน หนีไม่ได้ แยกส่วนมาแล้วนะครับ ครับโอเคอยู่ เดี๋ยวล้างนะครับล้างแล้วทำความสะอาดเดี๋ยวตรวจเช็คอีกครั้งนะครับ ว่าเสียที่ตัวมอเตอร์เอง หรือว่าเป็นที่ ตัวจับนะครับ จับ จับรอบมอเตอร์นะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกรอบเหมือนมีรอยเบียดบริเวณนี้นะครับ มันมีรอยเบียดนะครับ ประมาณว่านะครับ โอเคหาจุด ช็อตไม่มีนะครับ โอเคขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมนะครับ พอเป็นเทคนิคแนวทางให้เพื่อนๆรถช่อมนะครับผม ขอบคุณมากครับผม